สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาเรียนรู้การใช้งานนะครับในโหมด เอ พี นะครับ เอ พี Mode จะมีในกล้องนะครับรุ่นที่เป็นระดับเริ่มต้น ก็อย่างเช่น อี เอ็ม เท็น Mark ทรี อี พี แอล เก้า อี พี แอล สิบ ครับ แล้ว เอ พี Mode คืออะไร เอ พี Mode ครับเป็น Advanced Photo Mode เป็นการนำฟีเจอร์ที่อยู่ในกล้องออกมาอยู่ในเมนู เอ พี Mode ให้ผู้ใช้งานใช้งานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับ ในส่วนของ Advanced Photo Mode นะครับมีอะไรบ้างเราลองไปดูกันครับยกอย่างเริ่มต้นผมก็หมุนไปที่ เอ พี Mode แล้วก็เปิดกล้องขึ้นมานะครับในส่วนของ เอ พี Mode เนี่ยนะครับเรากดปุ่ม shortcut ก็คือจะขึ้นเป็นเมนูกลางขึ้นมานะครับมีเมนูอะไรบ้างนะครับเริ่มต้นก็มี Live Composite Live Time นะครับจะมีในส่วนของ Multi Exposure หรือพวกถ่ายภาพซ้อนนะครับจะมี เอช ดี อาร์ ก็คือเป็นพวก High Dynamic Range นะครับแล้วก็เป็น Silent Mode นะครับมีตัว Panorama นะฮะมี Keystone Compensation นะครับก็คือการถ่ายภาพปรับให้สี่เหลี่ยมคางหมูให้มันเป็นแนวตั้งแนวนอนที่เราต้องการนะครับมีพวกโฟกัสเกี่ยวกับ Bracketing นะครับโฟกัสแสงนะครับเรื่องของโฟกัสซ้อน Bracketing เอ อี Bracketing ด้วยนะครับอันนี้ก็คือรวมอยู่ใน เอ พี Mode เดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างดูเป็นบางโหมดแล้วกันนะครับว่าจะใช้งานยังไงนะครับคือ เอ พี Mode ตรงนี้ต้องบอกว่าเริ่มต้นที่ผมพูดถึงว่ามันหยิบขึ้นมาแล้วใช้งานได้เลย อย่างเช่น สมมุติผมจะถ่าย Live Composite Live Composite เนี่ยนะครับเป็นฟังก์ชันฟังก์ชันหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของกล้อง Olympus ที่สามารถที่จะถ่ายแสงนะครับถ่ายดาวหมุนต่างๆ ได้ดี เป็นการเก็บแสงได้ดีนะครับใช้ยังไงเพียงเราแค่หมุนมาที่ เอ พี Mode ครับและเลือกที่เมนูที่ขึ้นว่า Live Composite จากนั้นกดโอเคเข้าไปครับพอเรากดโอเคเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับจริงๆก็คือถ่ายได้เลยฮะแค่นี้เองเพียงกดปุ่มถ่ายได้เลยสมมติเราถ่ายรถวิ่งนะฮะเราตั้งกล้องทิ้งไว้เลยจัด compose เสร็จเรากด start ครับกดถ่ายภาพนะฮะกดปุ๊บแล้วก็พอรถวิ่งเข้ามาได้ภาพที่เราพอใจแล้วกดอีกทีหนึ่งเพื่อเป็นการหยุดถ่ายแค่นั้นเองฮะนี่คือ Live Composite แต่ทีนี้มันมีปรับเพิ่มเติมได้ วิธีการคือในเมื่อเราอยู่ในโหมดนี้อยู่ลองกดปุ่มโอเคดู ก็จะมีพวกการปรับภาพต่างๆ จะให้ถ่ายภาพเป็นแบบไหนนะครับจะเก็บภาพเป็น JPEG ยังไง หรือเป็น RAW file ยังไงนะครับก็ Picture Mode ยังไงก็สามารถเซตตรงนี้ได้ รวมทั้งครับสามารถปรับมืดปรับสว่างได้ด้วยการชดเชยแสงบนหน้าจอนะครับถ้าเป็นอย่างเช่นรุ่นนี้ อี พี แอล เก้า นะครับสามารถที่หมุนเฟืองด้านหน้าได้ ปรับตัวนี้ได้เลย อันนี้คือ Live Composite ครับในการใช้งาน Live Composite ก็คือมีคำแนะนำเพิ่มเติมคือควรจะใช้คู่กับขาตั้งกล้องครับเพราะเป็นการถ่ายลักษณะของ Long Exposure ก็คือการเปิดรับแสงที่นานนะครับเนี่ยฮะง่ายมากเลยอ่ะทีนี้ลองมาดูลองดูตัวอื่นดูกันบ้างมีอะไรเพิ่มเติม ยกตัวอย่างอย่างเช่น ถ่ายภาพซ้อนครับหรือ Multi Exposure นะครับตรงนี้ครับพอเราเลือกเข้าไปปุ๊บ ก็ทำไงฮะก็ถ่ายเลยครับรูปที่หนึ่งกดถ่ายปุ๊บ แล้วมันจะมีรูปลางๆขึ้นมาอยู่บนจอภาพ หลังจากนั้นครับกดถ่ายทีนึงนะครับ เราก็จะได้ภาพ สองภาพที่ซ้อนกันเป็นอันจบ อันนี้ก็คือ Multi Exposure หรือถ่ายภาพซ้อนนั่นเองนะครับอลองไปดูเพิ่มเติมครับพาโนรามาครับพาโนรามาในกล้องของ Olympus ตัว อี พี แอล เก้า ตัวนี้ ผมเลือกเข้าไป หลังจากนั้นทำไงครับ ตั้งเฟรมมาครับ กดครับ กดถ่ายแล้วทำการลากครับ จะได้ภาพที่เป็นพาโนรามาหลังจากนั้นกด stop เมื่อเราพอใจ ก็เป็นอันจบ จะได้ภาพที่เป็นภาพพาโนรามาที่เราต้องการจะถ่ายขึ้นมาได้เลยนะครับ ก็ง่ายไหมฮะ นี่คือ Advanced Photo Mode บางโหมดจะมีเมนูขึ้นมายกตัวอย่างอย่างเช่นตัว เอช ดี อาร์ ฮะ คือ High Dynamic Range นั่นเอง พอเราเข้าไปดูนะครับ เราจะเห็นมุมขวานะครับ กดขึ้นกดลงเพื่อเลือกรูปแบบของ เอช ดี อาร์ ที่เราต้องการ อันนี้คือในส่วนของบางฟีเจอร์ที่อยู่ใน Advanced Photo Mode นะครับ ถ้าอยากจะรู้ลึกมากกว่านี้นะครับ จะต้องไปศึกษาเพิ่มเติมในตัวที่เป็น Advanced มากขึ้น ก็อย่างที่บอกนะครับ เอ พี Mode จะมีในกล้องของ Olympus ในรุ่นที่เริ่มต้นในอย่างเช่น อี เอ็ม เท็น Mark ทรี นะครับ อี พี แอล เก้า อี พี แอล สิบ ทีนี้หลายคนบอกว่า เฮ้ย ผมแบบซื้อรุ่นอื่นมามีไหม ผมบอกได้เลยครับ มีฮะ เพียงแต่ว่าเราต้องเข้าไปดูในเมนูฮะ เมนูมันจะเข้าไปดูว่า setup ยังไง ยกตัวอย่างอย่างเช่นตัว Live Composite Live Composite ในรุ่นนี้ที่ผมบอกเมื่อกี้คือเข้าไปแล้วถ่ายได้เลย แต่ถ้ารุ่นอื่นๆจะแฝงอยู่ในโหมด M นั่นเอง ขอให้สนุกกับ เอ พี Mode ในกล้อง Olympus นะครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งติดตามคลิปใหม่ๆจากเราได้นะครับ